ทดสอบฟังก์ชันสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทอัปเกรดนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราจะสั่งที่จอทัชสกรีนนะครับ สั่ง กดแช่ไว้นะครับที่รูป รูปรถตัวนี้นะครับ ถ้าสั่งล็อกก็ล็อกก็จะอยู่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้ สั่งปิดก็กดแช่นะครับ ถ้าเราสัมผัสไปแล้วปล่อยเร็วๆอย่างนี้จะไม่ได้นะครับ ป้องกันการโดนปุ่มนะครับ กดค้างไว้นะครับ หรือจะสั่งที่ตรงรูปเปิดท้ายตรงเป็นปุ่มตัวนี้ไม่ทัชสกรีนก็ได้นะครับ ค้างไว้นะครับ ก็จะสั่งเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดค้างไว้ก็จะสั่งปิดนะครับ ฟังก์ชันจอทัชสกรีนหรือจะสั่งด้วยปุ่มก็ได้นะครับ